น้องพาวเวิลด์
ที่ที่เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังอะนะ
<laughs>
ที่ตามตามกว่าสิบล้านคนนะนะ
นะครับ ใช่ อ่า
เอาไปวางตรงนี้ได้
ไปเร็ว ดูน่ะ
สนามเด็กเล่นมันต้องอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย ใช่หรือเปล่าพาเลยลุย
ดิ ไปเลย
ไปไงโอ้ย พาวดูข้างล่างดิ นี่ถ้ากุญแจบ้านหล่นไปนี่ไม่ต้องเก็บเหรอ
เลย
โอ้ เสียว
ใจมาครั้งแรกก็เสียว
เออ เออมันเสียว
แต่เด็กก็ไม่
โอ้ยมองข้างล่างไปเมื่อกี้ วิววิวเลยอ่ะ เออ โอ้โห
บ้าจะเหยียบ
เออ ฮะ
ไปหัวแตก
เฮ้ยโอ้โห ลงมาจากไหนวะเนี่ย โอ้มีข้างบนนี่ก่อ โอ้โห น่ากลัว โอ้โห <laughs> ไป ไปเลย มาเร็ว <laughs>
ปรับตัวแป๊บ
โอ้โห มีชั้นสองด้วยนะอันเนี้ยขึ้นบนเนี้ย
ใช่
โอ้
ขึ้นไปไต่วน
ตกใจเลยแล้วก็กระโดดลงมานะ
เออพี่ก็กระโดดตรงนี้ลงมาเลย
โอ้
มีตรงนู้นอีก
อืม โอ้ พาวครัวเลย เฮ้ยพาว ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นเลย เร็วเร็วเดินมาตรงนี้ เดินมาเร็ว เร็วเร็ว
ดูลันลัน
ฮะ
โอเค
เออ
โอเคนะ โอเคไป
อืม
กระโดด
เออ กระโดดลงไปก็ได้ กระโดดข้างๆอ่ะ
โอเค
เหมือนกระโดดลง
อืม
ตาตรงนี้เดี๋ยวที่